เด็กๆ คะ ในวันนี้เรามาสู่เรื่องที่สองของหน่วยที่แปด นั่นคือเรื่องลำดับความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว เดี๋ยวมาดูวิดีโอทบทวนกันอีกครั้งนะคะ
ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยายหนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อ มีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เด็กๆได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวไปแล้ว พอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆเดินทางไปหาญาติผู้ใหญ่กันดีกว่าค่ะ เด็กๆได้ดูวิดีโอทบทวนกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองมารู้จักกับครอบครัวของครูแอมบ้างค่ะ เริ่มแรกค่ะ คุณปู่กับคุณย่าของครูแอมค่ะทีนี้ครูแอมไม่มีรูปคุณปู่กับคุณย่าของครูแอมนะคะ เนื่องจากคุณปู่คุณย่าครูแอมอยู่ลพบุรี ครูแอมเลยไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณปู่คุณย่าสักเท่าไหร่ จึงไม่มีรูปของท่านนะคะ คุณปู่คุณย่า เมื่อคุณปู่คุณย่ามารักกัน แล้วก็แต่งงานกัน มีลูกเป็นคุณพ่อของครูแอมค่ะ แต่คุณปู่กับคุณย่าไม่ได้มีลูกเป็นคุณพ่อครูแอมเพียงคนเดียวนะคะ พ่อครูแอมมีน้องด้วยน้องของพ่อครูแอม ครูแอมเรียกว่าอา แล้วคุณพ่อครูแอมก็ยังมีพี่สาวอีกด้วย พี่สาวของพ่อครูแอม ครูแอมเรียกว่าป้าค่ะ และพ่อครูแอมก็ยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคน ครูแอมเรียกว่าลุงค่ะ ต่อมาเรามาดูฝั่งคุณแม่ของครูแอมบ้างนะคะ ลำดับแรก คือคุณตากับคุณยาย เมื่อคุณตากับคุณยายมาเจอกัน รักกัน แต่งงานกัน มีลูกเป็นคุณแม่ของครูแอมค่ะ แต่ลูกของคุณตาก็ไม่ได้มีเพียงคุณแม่ของครูแอมคนเดียวนะคะ แม่ครูแอมมีน้องค่ะ ครูแอมเรียกน้องของคุณแม่ว่าน้า และแม่ของครูแอมก็ยังมีพี่สาวด้วยค่ะ ครูแอมเรียกพี่สาวของแม่ว่าป้า และแม่ของครูแอมก็มีพี่ชายอีกหนึ่งคนค่ะ ครูแอมเรียกว่าลุงค่ะ ต่อมาเมื่อคุณพ่อครูแอมกับคุณแม่ครูแอมมาเจอกัน รักกัน แต่งงานกัน ก็มีลูกเป็นครูแอม ครูแอมเป็นพี่สาวคนโตค่ะ แล้วครูแอมก็มีน้องอีกหนึ่งคนค่ะ นี่แหละค่ะ คือลำดับความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวของครูแอมค่ะ เด็กๆลองทำใบงานเสริมทักษะหน้า หกสิบห้า และสร้างสรรค์หน้า ยี่สิบห้า แนะนำครอบครัวของเด็กๆ แล้วถ่ายภาพมาอวดกันในไลน์กลุ่มนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแต่ละภาพกันค่ะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็น ปู่ ภาพที่สองที่เด็กๆเห็น ย่า ภาพที่สามที่เด็กๆเห็น คือพ่อ และภาพที่สี่ที่เด็กๆเห็น คือแม่ เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ เด็กๆลองฟังคำถามให้ดีๆนะคะ พ่อของพ่อ คือภาพที่เท่าไหร่คะเด็กๆ พ่อของพ่อ นั่นก็คือคุณปู่นั่นเองค่ะ ภาพที่หมายเลขอะไรคะ เลขหนึ่งค่ะ เด็กๆใส่ไปเลยนะคะ ต่อมาคำถามที่สอง แม่ของพ่อ คือภาพที่เท่าไหร่คะ แม่ของพ่อ คือคุณย่า คุณย่าอยู่หมายเลขอะไรคะเด็กๆ หมายเลขสองนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ลูกของตาคือภาพที่เท่าไหร่คะ ลูกของตา นั่นก็คือแม่นั่นเองค่ะ ภาพที่สี่นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามสุดท้ายค่ะ ลูกของปู่คือภาพที่ ลูกของปู่คือใครคะ คือคุณพ่อของเรานั่นเองค่ะ คือภาพที่สามค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆไปช่วยครูแอมหาคำที่ผสมด้วยสระเอกันหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆมาดูภาพคุณปู่กันก่อนค่ะ คุณปู่กำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ กำลังเทน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาหาคำว่าเทกันนะคะ ทอเอเท เด็กๆดูสิคะ คำไหนคะ คำด้านหน้าหรือคำด้านหลังคะ ลองชี้ดูค่ะ อ่า ครูแอมเฉลยนะคะ คำด้านหน้านั่นเองค่ะ ทอเอเท ดูภาพต่อไปค่ะเด็กๆ คุณย่านอนอยู่บนอะไรคะ นอนอยู่บนปอรอเอเปร หรือตอเอียงอเตียง หาสระเอนะคะ ปอรอเอเปรใช่ไหม คุณย่านอนอยู่บนเปล คำไหนที่อ่านว่าเปลคะ คำด้านหน้าหรือด้านหลังเอ่ย เด็กๆลองชี้ดูสิคะ ครูแอมเฉลยแล้วนะคะ คำด้านหน้านั่นเอง ปอรอเอเปร มาดูภาพต่อไปค่ะเด็กๆ คุณพ่อกำลังห้ามทับเลยค่ะ ลูกชายกำลังเกเร น้องอยู่เลยนะคะ น้องร้องไห้ใหญ่เลย เด็กๆดูสิคะ คำไหนที่มีสระเอ กอเอเกรอเอเร เกเร กับรอองอรองไม่โทร้อง หอไอไหไม่โทให้ ร้องไห้ อันไหนคะที่มีสระเอ คำด้านหน้าหรือคำด้านหลังคะ อ่า เด็กๆชี้ได้หรือยังเอ่ย อ่า ครูแอมเฉลยนะคะ เกเรนั่นเองค่ะ เจอแล้วติ๊กถูกเลย กอเอเก รอเอเร เกเร ต่อไปมาดูภาพที่สี่ค่ะ ภาพที่สี่คุณแม่กำลังดูแลลูกน้อยเลย ลูกน้อยร้องไห้โยเยเลยค่ะ อ่า เด็กๆดูสิคะ คำไหนที่มีสระเอ คำแรก ยอโอโย ยอเอเย โยเย คำที่สอง งอองอ งอแอแง งอแง คำไหนมีสระเอคะเด็กๆ คำด้านหน้าหรือคำด้านหลังคะ อ่า ครูแอมเฉลยนะ คำด้านหน้านั่นเอง ยอโอโย ยอเอเยค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า ให้เด็กๆนำสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้ อยหกสิบสี่ แล้วเขียนคำสั่งค่ะ ตามหาสระอะ แต่วงกลมๆนี้ต้องรบกวนให้ผู้ปกครองช่วยเขียนให้เด็กๆนะคะ โดยใช้ฝาขวดน้ำดื่มอะค่ะ ครูแอมใช้ฝาขวดน้ำดื่มในการวงนะคะ จากนั้น อ่า มาฟังคำสั่งกันดีๆค่ะ ให้เด็กๆไปลองเดินสำรวจในบ้านนะคะ ว่ามีข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารการกินอะไรก็ตามที่อยู่ในบ้าน ที่มีสระอะ ยกตัวอย่างเช่น กะปิ อ่า บ้านครูแอมมีกะปิค่ะ ครูแอมก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนนอกกระดาษให้หน่อยค่ะ คุณแม่คุณแม่เขียนคำว่ากะปิให้หนูหน่อย หนูจะเอามาใส่ในฟองสบู่แบบนี้ค่ะ อ่า สมมุติบ้านใครไม่มีกะปิ แต่ดันมีต้นไม้หอมมากเลย ต้นมะลิ บ้านครูแอมมีต้นมะลิค่ะ มีสระอะด้วยแน่นอน มออะมะ รออิลิ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้หน่อย แม่แม่แม่จ๋า มะลิเขียนยังไงจ๊ะ อ่า แม่เขียนให้แล้วหนูก็เอามาเขียนลอกตามในวงฟองสบู่ของเราแบบนี้นะคะ ลองหาสิ่งของภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นกะละมัง มะนาว บางบ้านอาจจะมีพื้นที่เยอะมีต้นมะพร้าว อ่า หรือบางบ้านมีผักมะระก็ได้ค่ะ แล้วให้เด็กๆเขียนลงใน Bubble Map นี้ให้ครบนะคะ คัด รบกวนให้ผู้ปกครองเขียนเป็นแบบให้เด็กๆ และให้เด็กๆเขียนตามหน่อยนะคะ เรียนรู้แบบสนุกสนานค่ะ จะได้รู้จักเคลื่อนไหวหาข้าวของภายในบ้านด้วยนะคะ แล้วจากนั้นให้นำของที่หาเจอค่ะ ไม่ว่าจะกะปิ ต้นมะลิ หรือกะละมัง ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วย จะได้ เอ่อ รู้ว่าเด็กๆนั้นไปหาข้าวของมาจริงๆนะคะ จะได้ไม่รู้สึกเบื่อกับการเขียนค่ะ หาของทั้งหมด แปด อย่าง ก็ถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มทั้ง แปด อย่างเลยนะคะ แล้ว Bubble Map นี้ก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ไม่ต้องส่งเข้าไลน์ส่วนตัวค่ะ เพราะอันนี้แต่ละบ้านมีไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ แต่บางทีอาจจะซ้ำกันบ้างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราดูที่รูปที่ถ่ายกำกับมาด้วยนะคะ วันนี้วันอังคารให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีชมพูค่ะ